ไฟไหม้บ้านไม้เก่านะคะปรากฏว่าเสียหายทั้งหลังค่ะในพื้นที่อำเภอนาหม่อมจังหวัด songkhla ค่ะเจ้าของบ้านระบุค่ะว่าสาเหตุสืบเนื่องมาจากการจุดเทียนทิ้งเอาไว้แล้วก็เผลอหลับไปค่ะ โดยเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.นาหม่อมจังหวัด songkhla รับแจ้งว่าเกิดเหตุไฟไหม้บ้านซึ่งตั้งอยู่ในสวนยางพาราหมู่สิบตำบลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมจังหวัด songkhla ค่ะตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเป็นบ้านไม้สภาพเก่านะคะไฟได้ลุกไหม้อย่างที่เห็นเลยค่ะ ซึ่งเป็นการลุกไหม้อย่างรวดเร็วเสียหายทั้งหลังปรากฏว่าใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาทีนะคะเพลิงก็ลุกไหม้บ้านหลังนี้เสียหายทั้งหมดโดยมีเพียงเจ้าของบ้านและก็ชาวบ้านที่ช่วยกันนำน้ำมาดับไฟแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ทันเนื่องจากว่าไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรงนอกจากนี้ก็ยังไม่มีรถดับเพลิงในพื้นที่นะคะมาช่วยดับไฟแม้แต่คันเดียวเจ้าของบ้านบอกว่าทำได้เพียงแค่การยืนมองบ้านของตัวเองที่ค่อยๆถูกไฟไหม้หมดไม่มีเหลือต่อหน้าต่อตา นายสุวรรณสุวรรณศิลป์อายุห้าสิบหกปีนะคะเล่าว่าก่อนเกิดเหตุค่ะตัวเองเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียวจุดเทียนทิ้งเอาไว้ค่ะเนื่องจากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ไฟดับแล้วก็เผลอหลับไปจากนั้นไฟก็ปรากฏว่าได้ลามไปติดเบาะที่นอนนะคะที่ตัวเองนอนอยู่จนลุกไหม้ขึ้นตัวเองตื่นขึ้นมาพยายามที่จะเอาน้ำมาดับไฟแต่ก็เอาไม่อยู่นะคะปรากฏว่าไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็วตัวเองจึงรีบวิ่งหนีออกจากบ้านเอาชีวิตรอดบอกว่าแทบจะไม่ได้หยิบฉวยเอาข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้านออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียว ซึ่งไฟนะคะก็ลุกลามเร็วมากเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็มีสภาพค่อนข้างเก่านะคะและก็โดยส่วนใหญ่ ของในบ้านก็เป็นเชื้อไฟอย่างดีนั่นแหละค่ะ